ทำไมเป็นคนเอาแต่ใจแบบนี้คะบังคับกูเข็นเลย ฮะ ทำไมบังคับคนดูแบบนั้นน่ะพี่จุ๋มที่หลังอย่ามาบังคับคนดูแบบนี้นะคะไม่น่ารักเลยดูเป็นคนเอาแต่ใจ
คนจะมาเนี่ย คนจะมาแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่จอดรถขวางทางคนอื่นปะเนี่ย
เล่นเล่นเล่นด้วยนะเฉยๆ ฮะไปดูก่อนต่อต่อขวางปะ
ไม่ไม่
รู้แล้วว่าติดใครเนี่ยไอใส่หัวขนาดเนี้ย
อะไร พี่ไอพี่ไม่เป็นไข้คุณแต่คุณบุ๋มไม่ได้ไอคุณบุ๋มเป็นไข้ค่ะ
โอ้โห มันแรงเกินละ
คุณไปตากฝนมาหรือเปล่า
หนูไปตากฝนได้ไงพี่จุ๋ม
วันนั้นไปนั่งรถกอล์ฟน่ะ
โอ้โหถ้าหนู
<laughs> ไปนั่งรถกอล์ฟกอล์ฟนะ
เมื่อเช้าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำรู้สึกว่าตัวเองเมื่อยตัวมาก
ไม่คุณบุ๋ม
แล้วพอผู้ชายมาสัมผัสตัวผู้ชายบอกหนูหนูตัวร้อน
ไม่อะไรหรือเปล่าพักผ่อนน้อยค่ะ คือนอนวันละสองสามชั่วโมง
หนูนอนไม่หนูนอนไม่หลับสนิท ประเด็นอะหลับไม่สนิท
คือนอนพักผ่อนน้อยค่ะ ทำงานเยอะแล้วก็แบบ
จะหยุดไหม
เออ <laughs> รวมทั้งจุ๋มด้วยเนี่ยจุ๋มก็แบบเป็นไอเป็นไข้
หยุดเลยนะ
เมื่อคืนนี้กล่อมเพลงให้หมาเปิดเพลงให้หมาใช่ปะไป
กล่อมเพลงให้หมาเปิดเพลงกล่อมหมา
ไปเปิดเพลงกล่อมหมาเก็บระวังเก็บขี้มันด้วยเพราะมันทำปฏิกิริยากับเพลงยังไงรู้ป่ะ
เออ ทำไง
อีแก้วอียายอีอ้วน
ทำไง
ทุกตัวใช่ไหมพอเปิดเพลงหมาก็แล้วมันทำไงรู้ป่ะเกาหัว <laughs> เอาหัวไปถู <laughs> เหมือนแบบเหมือนง่วงนอนนะหาวหาวแต่ไม่ยอมนอนนะคุณผมเหมือนแบบ เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า คือเหมือนง่วงนะนึกออกไหมส่วนอีแต้มนั่งอยู่ในกรงนั่งตาลอย
แปลกๆใช่ไหมอาการมันแปลกๆ
อาการแปลกๆพอเพลงขึ้นแล้วเอาแล้วหัวคันหัวแล้วก็ วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ไปไปเอาหัวไปไปเกาไปเกาแล้วก็ถูถูถูคุณบุ๋ม ทุกทีมันไม่เป็นนึกออกไหม
เออ
มันจะมาดุมที่พี่แต่ว่ามันวิ่งกระจายแล้วมันก็ไปหาฮะ
มันมืดเว้ย มืดอ่ะพี่จุ๋ม
มันก็ไปหาที่เกาเว้ยมันได้ยินเสียงเพลงตลกอ่ะ
เออ
แล้วพี่ก็คิดใจไม่ใช่เปิดไปว่ากูนอนกับกับหมานะ ตอนตีสอง
ไม่ต้องเปิดหน้าต่าง
เปิดม่านเหรอ
อืม
ฝนจะมาผมดูสิคะเปิดก็มืด
นี่ฝั่งนี้ไงคะข้างหน้านี่ค่ะ
เอาฝั่งนี้ด้วย อ่ะ เป็ดชมวิวเหรอคะ
ดูนะทุกคน
เป็ดชมวิวเหรอคะ
ไม่ได้ชมวิวค่ะรอคนเปิดประตูแล้วจะได้วิ่งออกค่ะ
ใช่ค่ะ ชวนตัวมาดีกว่าวันนี้
เดี๋ยวเขาก็มาเขามานอนนี่ไม่ใช่หรอ
เหรอ เออใช่ใช่
พี่ตัวมานอนอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ my god บ้านหลังที่สอง
บอกว่าเดือนนี้ตัวก็คือค่าไฟถูกเลยใช่ไหมพี่จุก
อืม
เจ้าของบ้านตัวจริง ตัวกระจุ่ม
<laughs>
เออเดี๋ยวต้องไปหาเดี๋ยวอย่าลืมเตือนหนูให้ถามพี่พีชสองอย่างพี่จุก
จ้ะ
AirTag กับรถเข็นยาย
อืม
ซื้อให้สองอย่างเลยไหมแบบอาบน้ำไปได้เลยกับไม่ต้องอาบได้
อืม
จะได้จบง่ายกว่า
รถคุณยายถ้าอยากให้แบบ ตามคลินิกใหญ่ๆก็มี
เวลาออกข้างนอก เวลาออกข้างนอกก็ต้องแบบ รถเข็นดีหน่อยเวลาอยู่บ้านก็แบบอาบน้ำได้ไปเลยอะไรเงี้ย
คลินิกใหญ่ๆนะมี เขาขาย
กบนอนโกดังเหรอคะน้องแมวที่ไปเจอที่วัดใช่ไหมไม่ใช่ค่ะถ้าปักเซตายแล้วปุ้ยตุย
ใช่
ตุยตุยตุยแล้ว
แต่รถเข็นตามค่ะ
ตุยแล้ว
มันไม่ร้องเลย มัน feel แบบนกชมร้ายฆาตกร ถามพี่โดน่าต่อ
เราจะแต่งหน้าให้สวย แบบขั้นไหนหรอปะพี่จุ๋ม
อืม
เสือตกงาน วันนี้แหละ จะเป็นวันที่เสือตกงาน จุ๋มทำผมให้สวยจนตัวตกงานเหมือนกันเลยนะ
อืม ยังไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย
จ้างมาเล่นอย่างเดียวพอ
เสือตัวไม่มาเล่นด้วย เพราะเขาจะรู้สึกว่าให้เขามาเฉยๆเขาจะไม่อยากมา เขาเกรงใจ
ไม่ต้องแต่งอืม ไม่ต้องแต่งก็สวย
ดีหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้
ปากหวานน่ะ
ว้าว
พี่คะ พี่พี่คะ
อ่า
แอร์แท็กใช้ไม่ได้อีกแล้วทำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิทำไม
พี่พีดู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 น้องเขียวแล้วก็ตอบให้หน่อยแม่จะเอาอ่ะให้ยายอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องถามจัดซื้อให้ค่ะเอาแบบไฟฟ้าไหม
เอาแบบอาบน้ำได้ด้วยอ่ะ
แบบที่อ๋อ ไม่ใช่มันมีแบบไฟฟ้าเขาจะได้ขยับเองได้เลย
ฮึม
ไม่นะ
ฮึม คือที่ไหนก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวสั่งให้ที่โรงพยาบาลน่าจะสั่งได้ถูกอยู่
พี่พีค่ะดูของเป็ดให้ก่อนได้ไหมคะ
ได้มาสิมา
เดิน
พี่
ถึงมา
ไปเดินมา
พีดูเดี๋ยวเพิ่งพี่พียืนตรงนั้นก่อนดูมันไปหาพี่พีดู
เขียนยังไงนะ
เ
อุ้ยตายแล้วตายตายพี่พีนั่งดีๆหืม
ไปอ้อนไปอ้อนไปนอน
โอ้โหตายแล้ว
ไปอ้อน
ตายแล้ว
เอาไม่ใช่อันไหนอะคะ
นี่ค่ะ
เป็ดล่างเป็ดอีกเป็ดอยู่ตรงนู้นนะเป็ดเห็นป่ะ
พี่พีหนูไม่แต่งหน้าหนู สวยไหม พี่จะไม่มองหน้าผมด้วยซ้ำ พี่รู้ได้ไงว่าผมไม่สบาย
เพราะว่าตัวตัวร้อน
จุ่มไม่ได้ทาปากเลยเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้วเวลาออกก็ไม่ได้ทาปาก
เม็ดแต่งหน้าก็สุอะไรวะ
ไม่แต่งหน้าก็สวยเปล่า
แม่เขียนเม็ดแต่งหน้าหนูอ่านเป็นเม็ด
ไม่แต่งหน้าก็สวย
หนูอ่านเป็นเม็ด
ถ้าจะพูดนะ
ไม่พูด จะเคซี่นะ ตกใจมาก
เราต่อเราต่อเครื่องนี้ปะ
ใช่ค่ะ
ก็
แบบมือทาบอกปุ๊กปุ๊ก
แปดตัว
เม็ดที่แปด
รอราคา
พี่พีเพื่อนพี่พีไม่ไหวแล้วค่ะ ambulance ต้องเข้าแล้วค่ะ
วันนี้มาเจอที่ Factory นะคะหกพันคน
พาไปฝังเข็ม
พี่ขาพี่นั่งตรงนี้ได้ไหมอันนี้อันนี้นั่งสบายสบายจะได้อยู่ในกล้องด้วยได้ไหมคะ มีคนอยากเห็นพี่เต็มเลยอันนั่งเอาเหยอะมาให้มันนั่งตรงนี้เออนี่นี่พี่ผู้จุ๋มเหยอะให้ผู้ชายนิดนึงสิ
กายอยากฝังเข็มอ่ะ
ได้
พี่
พูด
พี่มันไม่เห็นมีลูกก่อนพี่ขยับ
เสียงไม่มีเลย
จับไป
จุ๋มช่วยพี่สิ
ได้ได้ได้
พี่พี่โป
โอ้ ย
บุ๋มไม่โอเคบุ๋มหวง
พี่นนท์
ปิดไว้มันหวงโป เรียบร้อยนะต้องอย่างนี้นะคะเก่งมากแพ้แมวหยุดเลยพี่นนท์จะหาเรื่องกลับบ้านมาเนี่ย
ใช่มอมตัวเองก่อน
เอากล้องส่องไปเลยอะ
ไม่
ยังไง
คุณบุ๋ม
กล้องส่งมาทำไม
ยังไงหยุดนะ
ไปแล้ว หนีหนีหนี
คุณบุ๋ม
อะไรคุณจุ๋ม
ดูแล้ววันดอกถ้าเรากลับวันที่วันบ้านคุณพีท ตอนเย็นพรุ่งนี้ใช่ไหม แล้ววันที่สิบผมผมทำอะไรปะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้
มีไลฟ์ไหม
ไม่มีมีงานที่เทสโก้อะไรไม่รู้
สิบ
โอ้
ซึ่งเก่า
ใคร
หนูหนู
ที่ไหนวันไหนสิบไม่มีสิบเอ็ดมี
วัน
เราไปไอ้นี่กันไหม กลางวันเราไปสองคนเลย
ไปไหน
โลตัส ศาลยา
ไปทำอะไร ฮะ ฮะ ไม่
เอาเหรอ
ไปช้อปปิ้งออกไป
ชั่วโมงเดียวเองคุณบุ๋ม
ไปห้างดีกว่า จุ่มไปคนเดียวเลยจุ่มชวนตัวเลย
ฮะ
ปุ่มขี้เกียจปุ่มไม่
อีตัวไม่ว่างเปล่าสิบโมงเออวันที่สิบ
ปุ่มไม่ชอบดูหนัง ปุ่มไม่ชอบดูหนังอ่ะ จบเลยจุ่มชวนผิดคนสุดๆ
ชุดนักเรียนเอาไปไหนบริจาค
พี่นนท์ไปดูมาแล้ว
สนุกป่ะดู
ไมค์บอก
บริจาค
พี่นนท์
อุ๊ย
ครับ
ไปดูหนังมาสนุกป่ะ
พี่นนท์ไปดูหนังสนุกไหมคะ
หนังไหน
เรื่องอิงฟ้านะคะ
สนุก
สนุกไหมคะ
สนุกดี
อุ๊ย
เจฟหล่อไหม
นะ
โอ๊ยคอเคล็ดเจฟหล่อไหม
เจฟหล่อจะไปดูทำไมไม่ใช่ไทยหล่อ
เออ
อะไรนะ
จะไปดูทำไมพี่จะไปดูทำไมหล่อ
ไปดูเนื้อเรื่องมันใช่ไหมคะ
ก็เจฟหล่อไหมไง
ก็เจฟอะ
ส แต่สนุกใช่ไหมคะ
หล่อไหมล่ะ มีเสน่ห์ไหมล่ะ
ธรรมดา
พี่นนท์ไปดูกับใครคะ
เดี๋ยวปูด
ธรรมดา
พี่
พูดจาอย่างนี้เดี๋ยว
ดูกับ
นนท์
เดี๋ยวทัวร์ลงนะ
จอย ดูลงอย่างเงี้ยเหรอ
พี่นนท์
รอออก
อ๋อเออลืม
พี่นนท์ไปไปดูกับใครคะ
รอครับรอ ดูกับจอยดูกับจอย
รู้แล้วว่าดูกับจอยแน่นอน
เอ๊ะ
ขำแปลกๆก็โอ้ย
ดูกับจอยจริงเหรอปู่
นี่เอาอีกแล้วเพื่อน
พี่นนท์